รถไฟความเร็วสูงภายใต้รัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยแผนทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไหมครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบกันว่าการกอร่อสร้างจากกรุงเทพไปนครราชสีมานั้นก็ยังอยู่ในระหว่างการกอร่อสร้างอนาคตก็อาจจะขยายต่อเนื่องไปเพื่อจะไปเชื่อมต่อที่ประเทศจีนอันนี้แผนทุกอย่างยังเหมือนเดิมใช่ไหมครัท่านนายกครับเรื่องของการคมนาคมคเชื่อมต่อไปทั่วประเทศเนี่ยถสือเป็นเรื่องสําคัญคนะครับเมื่อสองาทิตย์ที่แล้วผมก็เดินทางไปประชุม bell and road initiative ที่ประเทศจีนใน,นเมืองปังกกิ่งมาซึ่งเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงโลจิสติกทั้งภูมิภาคนะครับซึ่งดำเนินมาโดยท่านประธานที่วิีศีจินผิงกับ10ปีละนะครับวันนี้เราก็ไปประชุมครั้งที่3แล้วก็ทุกประเทศที่อยู่ในแผนง,งานเนี่ยได้ยืนยันตามเจตียรโนว่าเราจะเดินต่อตรงนี้ถ้าติดข่ตรงไหนก็มาพูดคุยกันนะครับผมเรียนงนี้ครับว่าเรื่องรถไฟความเร็ว,รว,รวรสูงเนี่ยเป็นเรื่องสําคัญนะครับอย่างเช่นที่เรามีการก่อสร้างจากกรุงเทพไปถึงโคราชเนี่ย นะมี14สัญญามี14ผู้รับเหมานะครับเราก็จะต่อจากโคราชไปถึงขอนแก่นขอนแก่นไปถึงหนองคายหนองคายข้ามไปลาวแล้วก็ลาวไปถึงประเทศจีนได้เนี่ยเรืเ่องโลจิสติกส์เป็นเรื่องสําคัญประเทศไทยมีศักยภาพสูงทางด้านเกษตรกรรมนะครับพืชผลต่างๆที่เราส่งไปเมืองจีนได้เนี่ยจะมีประโยชน์มากถ้าเรามีรถไฟความเร็วสูงนะครับเพราะเราก็ทราบดีอยู่ว่าพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลาในการที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ ส่งออกไปถ้าเกิดเวลานานเกินไปในการขนส่งเนี่ยเรื่องของคุณภาพก็จะถูกด้อยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรายืนยันว่าเราจะดําเนินการต่อนะครับแต่ว่าขั้นแรกเนี่ยระหว่างที่จะมีการทําเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยบางอย่างต้องมีทำหลางคู่ก่อน บางจุดต่างๆต้องมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเช่นสะพานข้ามจากหนองคายไปลาวเนี่ยก็เป็นเรื่องสําคัญคนคเนื่องาะปัจจุบันนี้เป็นทั้งถนนและรถไฟคูบคู่กันไปต้องมีการสร้างสร้างอีกสะพานห,หนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องมีการตกลงกันที่ผมไปที่เดินทางไปที่สปปลาวมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องนี้มีการสร้างสะพานเชื่อมเชื่อมต่อไปได้ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นย้าว่าเป็นเรื่องที่สาคัญที่สุดเพราะว่าพื่อเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เรารู้กันอยู่ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาคือทุเรียน ทุเรียนเ,นยเป็นพืชที่ทางผลไม้ที่ทางคนจีนชอบชอบมากนะครับการบริโภคทุเรียนในประเทศจีนเ,นเฉลี่ยนะครับจุดเจ็ดกิโลกรัมต่อคนที่ประเทศไทยเนี่ยห้ากิโลกรัมต่อคนอที่มาเลเซียสิบเอ็ดกิโลกรัมต่อคนับ,นนนบไม่ต้องอะไรมากหรอกครับเอาแค่เอาแค่ประชาชนคนจีนสามารถเข้าถึงทุเรียนได้แล้วก็รับประทานเท่ากับประชาชนทางไทไทยได้คือห้ากิโลกรัมต่อคนเนี่ยครับ จะขึ้นไปประมาณ7เท่าปัจจุบันที่ส่งออกประมาณ2องแสนกว่าล้านเจ็ดเท่าก็เป็นเป็นล้านล้านเลยนะครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเน้นเรื่องการขนส่งครับซึ่งเป็นเรื่องสําคัญที่สุดนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเราต้องพยายามแก้ไขให้ได้ครับแต่ที่เหนือกว่าไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าเราสร้างความเร็วสูงแล้วเราใสความเร็วสูงมาแล้วเนี่ยเรื่องของ border control เนี่ยก็ต้องทําให้ทันสมัยเรื่องของ single window ที่ของที่จะส่งผ่านจากไทยไปลาวเนี่ย การอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการเนี่ยเป็นเรื่องสาคัญครับปัจจุบันนี้ต้องมีการผ่านหลายโต๊ะเหลือเกินทั้งสุลการกรทั้งเกษตรก,กรทั้งตอมองทั้งอะไรเนี่ยกว่าจะมีการผ่านเรื่องงานเอกสารไปได้เนี่ยครับใช้เวลานานครับถ้าเกิดใช้เวลานานเกินไปเนี่ยผลไม้ก็อาจจะเสียได้อ่าใช่ไหมครับผมว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยต้องควบคู่ไปกับการทํางานเพื่อที่จะให้ ยิ o งสรุปเป็นพิเ่ยมันง่ายขึ้นใชซึม่มรัฐบาลนี้ก็ทําจะมีควบควบู่กันไปเมื่ออาทิตี่แ้กผมไปที่หนองคายมาผมก็ไปสั่งการว่าผมจะลองใช้จังหวัดหนองคายด่านเนี่ยให้เป็นด่านในการทดลองครับที่จะทําให้ Single Window Single Form ที่จะเกิดขึ้นได้ทําให้เอื้อประโยชน์และเวลาให้กับผู้ประกอบการในการที่จะขนถ่ายสินค้าจากเราข้ามไปฝั่งนู้นได้ hmm. ถ้าเกิดว่าการทํางานตรงนี้เนี่ยยังไม่ รวดเร็วเนี่ยต้องมีการผ่านหลายๆโต๊ะนะครับถ้าเกิดเกินเวลาไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยรถไฟต้องวิ่งไปถึงฝั่งนู้นเนี่ยบางทีเนี่ยผลไม,ม้ไปถึงตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่รับละ<ม> <indem. S 2> ก็ต้องมีการเก็บไว้ในห้องแช่แข็งับห้องเย็นซึ่งก็เป็นการเพิ่มพาร,ระให้กับผู้ประกอบการนี้กำไรที่จะได้ก็ลดน้อยลงไปรายไ,ไ,ได้ที่จะได้ก็ลดน้อยลงไปที่จะไปจ่ายเกษตรกรได้ก็ลดน้อยลงไปคือคือมันเป็นผลกระทบที่มันตกไปใน เชิงลึกหมดเลย<อ>เพราะฉะนั้นการ,การแก้ไขปัญหาทางด้านทางด้านโลจิสติกเนี่ยไม่ใช่การาทํางานภาคส่วนเดียวถ้าเกิดแก้ขไขเรื้องควาเลยสูงแล้วแต่ต้องมา,มาติดตรงด่านนองคายเนี่ยความเร็วสูงก็ไม่ประโยชน์เพราะคุณเซฟเวลาได้หลาย,ลาย,ลายชั่วโมงแต่เขามาติดตรงไอ้วินโดในการที่จะต้องโอนถ่ายสินค้าออกไปนะครับมันมีมันมีการทํางานในแง่ในแง่ของเชิงลึกเนี่ยมากมายอย่างไรก็ตามรัฐบาลเราก็ตระหนักดีว่าเรื่องของการขยายเส้นทาง คมนาคมทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนและต้องทําโดยเร็วครับ